นอนได้แล้ว อยากลงข้างล่างอะ ลงทำไมตัวเองเป็นคนพาขึ้นมาเอง อย่ามาทำหน้าปิ๊งปิ๊งใจนะ อย่าทำหน้าปิ๊งปิ๊งใช่นะโอเค ทำอะไร นอนได้แล้ว แอร์ก็เปิด พัดลมก็เปิด ไม่จ้างไว้แฮ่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 ค่ะ เออ นอนแล้วนี่เมื่อกี้ ง่วงนอนก็นอน อืม นอนได้แล้ว นอนได้แล้ว ง่วงนอนได้แล้วง่วง นอนได้แล้วครับ โอ้ย หมา นอน พอแล้ว สี่ทุ่มค่ะ สี่ทุ่มค่ะ นี่สี่ทุ่มค่ะ ไปข้างบ้านค่ะ ก็พี่โตเป็นคนพาขึ้นบ้านเองนะ พาขึ้นบ้านเองนะวันนี้นะ อยากจะลงไปข้างล่างเหรอ อ่าอยากจะลงข้างนะ สนใจข้างบ้านเหรอ พี่โตชวนขึ้นบ้านเองนะวันนี้ อ้าวเมื่อกี้ก็หลับแล้วไง เมื่อกี้หลับแล้วนะ จะไปข้างล่างเหรอ ไปไปเปิดประตูเอง โอ้ย เนาะพ่อคุณพ่อคุณลุนช่อง ไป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 เปิดประตูให้ โอเคโอเคโอเคโอ้ยไม่ยอมหรอกค่ะ อืม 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 ลงไปเองเลยค่ะ อืม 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 พุ่งก่อนเลยดู ดีๆ แล้วไปทำอะไรตรงนั้น นั่นนั่น ไปแล้ว ไปฉี่ เอาลงมาเลย ฉี่เลย มาเร็ว มาแล้วไปฉี่แล้วขึ้นมา ไปเลย อ้วน มาเลยมามาเร็ว มาเร็ว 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 ไปเร็ว ฉี่ พี่โต พอแล้วเบบี โอ้ยเบบี ฉี่ เออที่มีเป็นร้อยไร่ไม่ฉี่ฉี่หน้าประตูเออเอาเข้าไป ดูหน้าตาดิซึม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 มากเลยอ่ะเอาใครเป็นคนล้าง อือหือไหนอ้วนเดี๋ยวขอล้างก่อนนะครับแป๊บนึง ไปล้างเสร็จแล้วขึ้นบ้านไปขึ้นบ้านไป ขึ้นบ้านโอเค โอเค ขึ้นไปเลยนะ ขึ้นไปเลย แม่ปิดบ้านแป๊บนึง ปิดบ้านแป๊บนึงนะคะลงขึ้นไปก่อนละ ตัวตัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไหน ไหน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  ไหน ตัวอยู่ไหน ไป ต่อพากันหลับกันนอนแล้ว ไม่ไม่นอน เออ นอนได้ยัง นอนได้ยัง เออ พัดลมก็เปิดแอร์ก็เปิดนอนได้ยังครับ นอนได้ยังครับ นอนได้ยังครับ นอนได้แล้ว พัดลมก็เปิดแอร์ก็เปิด ร้อนไงหืม ร้อนไง ร้อนไงพอแล้ว แม่ก็เหนื่อยนะแม่พาพี่โตลงขึ้นลงนะ มันไม่ก็เหนื่อยเนาะไม่ต้องอ่อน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 แบบนี้ค่ะ นอนได้แล้วค่ะ อ้าปากไปโดนอะไรเนี่ย ปากไม่เป็นฟองไงไปกินน้ำ ไปกินน้ำไปลูกไป ไปกินน้ำนะ โอเคนะไปกินน้ำยัง กินน้ำแล้วเหรอนะ นอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนไปแล้วครับผมนอนไปแล้วครับผม เหม็น หอมนะหอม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 นะ อาบน้ำได้แล้วนะว่างนะ อาว่างนะอาบน้ำได้แล้วนะ ปิดไฟแล้วนะ ปิดไฟแล้วนะ นะ ปิดไฟแล้วไปนอน เออ เมื่อกี้ลงไปก็ไม่กินนะน้ำอ่ะนะ ชอบกินมันบ้านครับเราชอบกินมันบ้านมากกว่าครับแม่ครับโอเค นอนได้แล้วนะเดี๋ยวแม่ไปนอนแล้วนะ ไม่ไม่ไม่ค่อยสบายค่ะงดไลค์ครับงดไลค์นะครับ ทั้งสามแพลตฟอร์มเลยครับโอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้สิงโต และแม่ ในการทำคลิป ด้วยนะครับ โอ้ยพอแล้วมันมืด หมดวันนี้แม่ปิดไฟแล้วครับแม่ปิดไฟแล้วครับเอ้ยดินห้อยห้อยแล้วครับไปแล้วนะครับผมจิงโตไปแล้วนะครับพี่ครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ เอ็นดูสิงโตเอ็นดูสิงโตอลินห้อยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ อืม นอนสักทีเหอะ เมื่อกี้มันทำอะไรถ้าไม่ตั้งกล้องก็ไม่นอนนะ เนี่ยอุตส่าห์ลาพี่ๆเขาไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออสุกิจให้เกาอยู่นั่นน่ะ โอ้มันมืดนะคะเปิดหนูปิดไฟนอนแล้วค่ะเปิดไฟหัวเตียงไว้ค่ะ สิงโตสุกิจค่ะเมื่อกี้เนี่ยลาพี่เขาไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอย่าให้เห็นความน่ารักของสิงโต ตอนนี้นอนทับร่างก็ไม่อยู่นะคะ เออ ยังไงล่ะ เออยังไงล่ะ น่ารักไหมครับเออน่า ครับโอเคโอเค โอเค ไปจริง ๆ ยัง ไปจริงๆแล้วครับแม่ พี่เขาเห็นมองเห็นสิงโตไหมครับ โอ้ยสีเดียวกันกับพื้นเลยลูก สีเดียวกันกับพื้นเลย บ๊ายบายแล้วนะครับพี่พี่ไปจริง ๆ ดังๆแล้วนะครับไอ้สิงโตแล้วนะครับจะให้แม่พักผ่อนนะครับเอาล่ะก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สิงโต แม้จะอยู่ในมุมมืด แต่ความรักของสิงโตมันสว่างละค่ะ
ได้ใช่ไหม มันว่างไหม
ว่างครับแม่ครับว่างจริงๆครับว่างจุดๆครับผมไออยู่ในมุมมืดสิงโตก็รักนะครับนะครับสวัสดีครับ